เอาโอ้ยหักเลย โอ้ยแล้ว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  โอ้ยแล้ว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 โอ้ยลูบ พี่น้องโอ้ยตกโอ้ยโอ้ยตกพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง โอ้ยเข่า2 บาทเลยเข่า2 บาทต่อกันพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลย เอา
พี่น้องเบิ่งกันเด้อเบิ่งกันแย่งกัน
ป่ายังอยู่นะพี่น้องป่ายังอยู่ครับ
ป่าไงมีแน่
ป่าลากสะดุ้งไปแล้ว ป่าลากสะดุ้ง
ครับดึงแล้วเป็นไหนดึงไปไหน
เอา
ซอยกันเด้อซอยกันซอยกันอย่าย่านกันได้ดีอย่าย่านกันได้เลื่อนเอาซอยกันพี่น้องอยากให้ทุกคนได้น้ำกัน
เอา ไปใส่มาใส่อยู่จังไดเนาะป่ายังอยู่บ่ครับพี่น้อง
ครับ เจ้าปูบนมาแพงเนาะ ผู้ใดไปน้อง้เอื้อนถือว่าเสียใจนะครับ
อู ยฉากนี้ครับพี่น้องฉากเด็ดช็อตเด็ดเลย
อาจจะว่าทีมงานนี่โอ้ยเห็ดน้องเห็ดผีป่าเป็น
ใส่ล่ะเบิ่งสีหน้าคนถือปลาบึกไงลากตกแพ้ครับพี่น้อง
ที่พี่น้องเบิ่งเอา
เอา ยังอยู่บ่โอ้ยสะดุ้งยังไปอยู่ป่ายังอยู่ได้นี่ ป่ายังอยู่ได้นี่ ป่ายังอยู่ครับพี่น้องป่ายังอยู่ ป่ายังอยู่ครับพี่น้องป่ายังอยู่ นี่ครับ สะดุ้งลากไอ้ปลาลากสะดุ้งไปเลย เอา
ลุยเป็นไงสะดุ้งเป็นไง
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับ
ซอยได้บ่เอิ้นกันเด้อกันบ่ได้ก็เอิ้นทีมงานกรรมการ
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว
เอิ้นซอยกันได้เด้อครับเด้อระวังความปลอดภัยเอาถอนออกไปคนละขาแสดงว่าอยู่แล้ว
ป่ายังอยู่นะพี่น้องป่ายังอยู่เลยครับ
ไปเอา
ลากไป
ไปไหน
ลากไป
เอามาซอย
ไปไป
ทีมงานเอาไปไหน เอามาเอาทีแล้วเอาเลยละกรรมการนี่ละ
อู้ถือสองตัวทางพี่กระถือกัน
เอา
สะดุ้งน้อยกระถือ
แม่ฟังลงตัดๆก็หนีจังหน่อยใจเย็นๆอย่าใจเย็นอย่าฝ่าฝืน
สะดุ้งน้อยกระถือพี่น้องสะดุ้งน้อยกระถือ
ค่อยๆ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 อย่าฝ่าไปซ่าตั้งใจเด้อ
เอา อันนี้ลากไปแล้วครับพี่น้องลากไปแล้ว เอาดึงทางนี้ก็ได้เอา
เอาใจเย็นครับใจเย็นเอา
สะดุ้งน้อยถือปลาใหญ่ครับโอ้ยตัวบักใหญ่เลย
ซอย ใจเย็นแม่
โอ้ยทางนี้ก็ได้เอา
ขาด
สีท้ายตัวได้ระบาดที
อยู่แล้ว
เอาอันนี้ลากอย่างเดียวครับพี่น้องลากอย่างเดียว โอ้ยเห็นหัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ใจเย็นใส่ลอยขึ้นหรือยัง ถ้ามีใส่ลอยมาหาผมเลย
หัวบักใหญ่เลยพี่น้องอันนี้ยังลากอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาไซส์นี้ประมาณ10
มาลุ้นกันสิอยู่สิไปครับ
20บวกครับ20ขึ้นมาแล้วนี่
เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว
ใจเย็นอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ระวังเงียงเด้อระวังเงียง ใจเย็นระวังโอ้ยป่ามันอย่างมาอยู่ตั้งนอก
เอา สะดุ้งน้อยครับเรียบร้อยแล้วสะดุ้งน้อยก็ถือไปไงครับพี่น้อง
กำเอา ถือว่าหมานเพิ่นแล้วครับ
แต่ว่านี่ยังลากไปอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่
ไม่พอพยาบาลเอามาไป เอามาแล้วเปิดจวดได้พอ เอาครับเอาไป 20ขึ้นมาแล้ว
ถือพร้อมกันหลายหลายด่างอยู่ครับพี่น้อง แหกระถือครับพี่น้องแหกระถือ
เด้อ
เอานี่เห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว
ซอยยังไงล่ะเอาเรือเอาไปเอาเรือแดงมา หน้าบอกว่าไปเอาเรือแดงมาไปแต่ซอยก้นยางเดียวมือนี่
เอาลากไปอ้อม
ใจเย็นใจเย็น
สาอ้อมหนองแล้วครับพี่น้อง
นั่นมีแนวทุบบ้องไว้บ่
เอา
บ่มีแนวทุบบ้องนี่ล่ะเอาแนวเกียร์หน้าเฮ็ดไปเด้อ ทุบจับกักไว้เอากับ
โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง
แล้วทั้งหมดเพ่งไหนเพ่งไหนทิ้งกระต่ายถือ
ยังอยู่ครับพี่น้องกอดไปแล้ว
ทิ้งกระต่ายบ่ถือ
สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดอันนี้ก็ได้แล้วพี่น้องนี่
เอา พี่น้องจะด่ามาเด้อตัวผมเอาขึ้นมาคือตัวที่สะดุ้งเต็งตายเด้อครับเด้อผมจะเอาขึ้นมา
เอากอดแล้วครับพี่น้องน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ
ที่ หลาย ใจเย็นพอใจเย็นเดี๋ยวเขาเอาเรือไปซอย อย่าฝืนเด้อมันหางไว้ดีที่สุด
เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามาฟังนี่
เฮ้ยผู้ใดขึ้นขวดแต่ว่าถามหาปากกระป๋องนี้ดีนะแม่
มาหน้ากล้องนี่ <laughs> มาหน้ากล้องมาหน้ากล้อง
อ่ะ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นแม่ใจเย็นเฮ็ดจังไรก็ได้
โอ้พี่น้องคุณนะครับ ทางบุญกระติกผูกหางครับ
พูดมาแล้ว เฮ็ดจังไรก็ได้
เอาเรียบร้อยแล้วครับทางบุญครับ
ฝืนนะครับเด้อ อ้าวแพ้เอาลงเขากำลังไปครับมึงก็นั่งตั้งหน้าเป็นนางพายเรือมึงว่านั่งอย่างทั้งนี่กัน หันหน้าไปทั้งคนหน้าแหลมๆกูน่ะ
อ๋อพี่น้องเมืองปลาบึกเขาสะดุ้งครับ ลากอ้อมหนองอยู่พี่น้องลากอ้อมหนองอยู่
พอทางกระทีมเอาที่แม่เมื่อยแม่แผงสะดุ้งมา
เสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่ ได้มาแล้วครับ
ให้เพิ่นดึงมาฟัง
เอา
ทีมมาทีมเลยทีมมานั่นน่ะ
อุ้ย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  โอ้มันไป
น้ำลง เพิ่นสิพักมาสะดุ้งเขา
สะดุ้งเพิ่นบักใหญ่เลยครับน่าสิพี่อีบ่พี่น้องน่าจะพี่อีบ่
แมวมีพ่อโตพ่อหล่ะที่ พี่ตะเบินเลย เอาน้ำเขาในเด้อ
เอา มาแล้วพี่น้องมาแล้วใกล้ๆกันเลยพี่น้องใกล้ๆเลย หนากล้องเลยพี่น้องหนากล้องครับ
เป็นยังไงนั่งออก
ใส่ใหญ่ใส่งามครับ
เพื่อนสีวิไล
อุ้ย
เป็นยังไงตั้ง
สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด
ปลาเอาหลายตัวนะครับเด้อผมแมนว่ามีแค่ตัวสองตัวผม้ว่าจริงว่า
อุ ย อุ
อันนั้นห้ลายตัวผมรับประกันว่าหลายตัว
ย ใหญ่แห้งใหญ่แห้งครับพี่น้องใหญ่แห้ง เอา
เอาขึ้นเรือทำไมมันโตนลงเรือจังเลยสาดน้ำบ่มีจะขึ้นถอหามเอาเรือขึ้นมาขันจิตทรมานปะนะ เอานะ
ขาดยังอยู่ครับอยู่
ว่าจะน้ำกันเรือ
ขาดยังอยู่ครับพี่น้อง
เอาปลา
อันมันออกบ่รอบแรกมันออกมันวน
เรือ หนึ่งสองสามทีมซอยกันสามคนน่ะนะ
มาเข้าอยู่ว่ะคือมันของอยู่ อุ้ยสุดยอดครับพี่น้องตัวบักไงพ่นทางมุนขึ้นแล้วปลาบึก
แม่เจ้าปล่อยกันสะดุ้ง
เอา ใส่ประมาณสิบ่
ถอดออกรถไปยังว่าขาสะดุ้ง 200 นึงไปยังถอดออกมาปลาตัวนี้
40 50 อยู่บ่เหรอ ใส่มานี่แหละครับพี่น้อง เอา
ราคา4-5,000
สุดยอดครับสุดยอด
ถอดออกมามันลากบ่ไหวมันติดกี่หินน่ะนะ ถอดขาถอดขาออก
<laughs> เอา นี่แหละพี่น้อง ลากคนตกแพ้ครับพี่น้องเรียบร้อยครับอุ้ยใส่ประมาณ40ได้อยู่ดอก
มาผมอยากได้ดอกแต่ว่าผมให้แต่ว่า ได้
คิดว่า
นั่นแหละพวกนั่นแหละผมอยากได้ยิน ดึงมาเลยว่าแต่มันจะขาดว่าถ้าเขาได้
อุ้ยพี่น้องมึงเอาครับพี่น้อง อุ้ย
เอาถ่ายรูปเอาถ่ายรูปเอา
อุ้ย อุ้ย
ถ่ายรูปเอาถ่ายรูปเอาเขาจะว่าเขาจัดเอาไม่ปูไม่ปาก
นี่แหละครับพี่น้องติดสะดุ้งครับติดสะดุ้งขาดโอ
ใส่น้อยอยู่ใส่
้ย ใส่ประมาณ40 ได้พี่น้องสุดยอดครับพี่น้องสุดยอดโอ้ยเยี่ยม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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สะดุ้ง
แน่นอนเลยเจ้า